สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังติดตามรับชมคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ ส่งกระจายเสียงระบบ เอฟ เอ็ม Stereo Multiplex ความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ บี เอส เก้าสามสี่ ดอท โอ อาร์ จี และ Facebook Live วส เก้าสามสี่ อุทัยธานีค่ะ สำหรับในช่วงแรกของรายการนะคะ มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ เกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ โดยข่าวแรกนะคะ เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินการปฏิบัติงานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางแคปซูล กว้าง ห้า เมตร ไม่มีไหลทางระยะทาง เก้าร้อย เมตร พร้อมทางควบคุมกำกับดูแลเพื่อให้ได้มาตรฐานตรงตามแบบของกองการช่างหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาต่อไป ณ บ้านหนองหญ้าแก้ว หมู่ที่ เก้า ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ และอีกหนึ่งข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ในวันเดียวกันค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดปฏิบัติงานช่าง ช.พัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม ดำเนินการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม ตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานซ่อมทางลูกรังกว้าง ห้า เมตร ระยะทาง สองพันสองร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อให้ประชาชนใช้สัญจรไปมาและขนส่งพืชผลทางการเกษตรได้สะดวกยิ่งขึ้น มีผลการปฏิบัติงานคิดเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน หนึ่ง หมู่บ้าน ห้าสิบสาม ครัวเรือน สองร้อยสิบสี่ ราย ณ บ้านหนองจอก หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีค่ะ